คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บโบดาเบ็ดเกมแฝดโลก Guardian of Ice and Fire ลุย งบ 20K เบ็ด100ก่อนแล้วกันไปครับ โอ้โหทำไมไม่เบ็ดสัก 80,000 วะกู แม่งไวจัดมา วายบนล่าง คูณ10โชว์ไปทำให้เด็กมันดูว่ากด3ทีแตกมันเป็นยังไง นี่ไง นี่ไง นี่เอา ทำให้เด็กมันดูโอ้โหวายข้างล่าง ไม่แบ่งมาให้ข้างบนบ้างอะ น่ารัก กรุบกริบ อะเฮือ กด3ทีได้1,000เอาโอเคไปลุยต่อครับ ตุ่ม มาว่ะรอบ2ไม่รอนานเท่าไหร่นะ รอบนี้หวังว่าคงจะไม่ผิดหวัง ใช่ไหมแฝดนรก สมชื่อ วายบนล่าง ดี เอา โคตรกาก เข้า2รอบอย่างไวเอ้ยไม่ได้ไอ้บ้าเอ้ยวาย หนักกว่ารอบแรกอีกครับ700คูเบ็ด100ขึ้นไป200มา เอาแตกนอกแล้วจังหวะนี้ มารอบ3ให้ไวเหมือนรอบแรกหน่อย เหมือนรอบแรกรอบ2อ่ะไวๆอ่ะ แต่ไม่เอาเกลือ เออ เงียบเลย ล่อซื้อกูอีกแล้ว 1,600มาครับเต็มแผงเต็มจอไป หนักแล้วครับเหลือ10,000เดียวแล้ว นี่ไงมาบิ๊กวินสักที 4,800 ลุยต่อ สองตัวอีกแล้ววะ1,100ไม่มีวายเอาสองตัวอีก วายไม่ได้ใช้อีก สงสัยจะไม่รอดครับ วิ่งสนิท สิทธิ์สายหน้า เตรียมตัว มอบ เอาไม่ลงว่ะ แข็งจัด ยังไม่จบ จบจริง ไม่ติงนัง ไอ้เชี่ย หมดคำจะพูด แม่งมาเข้าตอนเบ็ด5 บาท มึงช่าง ทำระยำใจจริงๆ ดูได้คูณ10 2 อันด้วยนะ กวนตีนไหม โอ้โหยังชอบเลย หมดคำจะพูด 48 เท่า ถ้าเบ็ด200ก็ 8,000 9,000 เอาไงกับมันนะชีวิต จบ จบจริงครับ แยกย้ายเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ